ธรรมชาติให้เวลามาเท่ากัน 24 ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันไม่ผิดเพี้ยน ท่านจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกไม่วกเวียน ใครจะเปลี่ยนให้มีค่าดูน่าสนใจ อย่ามัวรอให้มีเวลามามากๆ เพราะมันยากจะมีได้ดั่งใจหวัง ต้องมุ่งมั่นเสาะแสวงหามาดังตั้งใจ จึงจะได้สมหวังดังใจปอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษ เพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน หรือว่าเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับ กับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับของผมมาโดยตลอด ก่อนอื่นนะครับ ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ฝากเข้ามาช่วยกันก็คือกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามากดติดตามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั้นท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัปโหลดนะครับ ก็คือชุดใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามาที่ อัปโหลดออกไปนะครับก็ท่านจะไม่ต้องไปพลาดในเรื่องของ คลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆนะครับนะถ้าเกิดว่าไม่กดกระดิ่งเอาไว้นี่ ท่านก็จะพลาดในเรื่องของการติดตามรับชมนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้น ผมก็ได้รวบรวมนะครับเรียกว่าความหลากหลายนะ เอามาไว้ในตัวผมนี่แหละนะครับนะก็คือมีดของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับท่านได้แบ่งออกเอาไว้ด้วยกันนะครับก็เรียกว่าเป็น3ยุคด้วยกันใหญ่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีมีดยุคกลางก็ดีหรือเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะครับนะผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายนะครับของมีดหลวงพ่อนะครับที่ผมได้รวบรวมที่ผมได้เก็บไว้นะครับนะ เอามาหมุนเวียนเปลี่ยนนะครับให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ศึกษา ก็คืออย่างต่อเนื่องเลยนะครับอย่างต่อเนื่องเลยก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ครับนะก็อยู่บนเส้นทางเครื่องราง ของหลวงพ่อเดิมนี่มาหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับนะถ้านับเป็นระยะเวลาปีก็พอสมควรนะ ก็นั่นแหละครับก็ อาศัยว่าผมมีสิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในมือจึงอยากจะเอามาทำการเผยแพร่อยากเอาจะมาให้ พี่น้องนะครับทุกๆท่านโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่กำลัง อยู่ในช่วงเขาเรียกว่าสนอกสนใจนะอยากจะศึกษาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ เครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับโดยเฉพาะมีดหมอ ของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลือง อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ที่เอ่ยมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง นะภาคเหนือตอนล่างก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดชัยนาท ขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแล้วก็พิจิตรพิษณุโลกไปยันนู้นเลยนะครับถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ก็ที่สำคัญนั้นนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นก็อย่างที่ผมบอกนะครับมีพระอริยสงฆ์มีพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่อนข้างมากนะ แต่ถ้าเหนือจังหวัดนะครับนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดนึงก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรนั่นแหละนะพูดถึงจังหวัดพิจิตรพวกเราก็จะนึกถึงแต่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่เองนะครับนะ ส่วนใกล้ๆออกไปสักนิดนึงก็จะเป็นวัดหนองตะงูนะครับหรือวัดหลวงพ่อพิมพาอันนั้นก็อยู่ในเขตจังหวัดอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่เองนะ มีอีกเยอะแยะมากมายนะครับนะเกี่ยวกับพระอริยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะที่ผมก็เอ่ยไปไม่หมดนะครับแต่วันนี้นะครับวันนี้เรามาชมมีดเกี่ยวกับนะครับ มีดเทพสัตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมของเรานี่แหละนะครับนะ ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพนะ โดยเฉพาะคนก็จะรู้จักท่านในนามของเขาเรียกว่าเทพเจ้านะแห่งเมืองสีแควนะครับนะ ท่านเป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีความเมตตาสูงนะครับนะ ให้กับทางญาติโยมนะที่สำคัญนั้น หลวงพ่อเดิมท่านจะเขาเรียกว่าเป็นพระที่ นักพัฒนานักสร้างนะครับนะในสมัยท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็ การสร้างเครื่องรางก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับก็คือสร้างไม่ได้สร้างเพื่อที่จะไป เขาเรียกว่านะครับ แข่งกับใครนะแต่ว่าท่านสร้างเพื่อที่จะเขาเรียกว่าตอบแทนพวกศิษยานุศิษย์นะก็เนื่องจากว่าท่านเนี่ย เวลาท่านก่อสร้างนะครับจะเป็นสร้างโบสถ์สร้างศาลาการประเรียนนะครับนะหรือว่าสร้างโรงเรียนนะให้กับเด็กๆในยุคนั้นสมัยนั้นนะ ก็พอหลวงพ่อคิดจะก่อสร้างอะไรนี่คือญาติโยมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลนะก็ จะพากันหลั่งไหลเข้ามานะ ช่วยบริจาคนะครับเงินคนมีเงินเอาเงินมาคนมีข้าวเอาข้าวมาคนมีแรงเอาแรงมาประมาณนี้นะ พูดถึงแรงแม้กระทั่งตีมีดนะครับมีดยุคต้นๆก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างชาวบ้านนะที่เขาเอาแรงเข้ามาช่วยนะ ก็คือคนในยุคนั้นเนี่ยก็ เก่งหลายด้านนะครับนะคนที่เข้ามาสร้างมีดเนี่ยก็คนเก่งเรื่องตีมีดก็ตีมีดไปคนเก่งเรื่องการต่อแกะสลักอะไรต่างๆพวกนี้ก็แกะไปนะ เมื่อแกะแล้วก็ส่งมอบนะครับนะให้กับหลวงพ่อท่านได้อธิษฐานจิตแล้วก็ทำการปลุกเสกนะ พอญาติโยมนะครับเข้ามาทำบุญก็ นั่นแหละครับก็ได้แจกนะก็ได้ จำหน่ายจ่ายแจกนะครับนะคนที่ทำบุญเยอะหน่อยหลวงพ่อก็ให้ไปหลายชิ้นหลายอันหน่อยประมาณนี้นะ นะครับแม้กระทั่งผู้ที่ใช้แรงนะครับนะ เวลาหลวงพ่อมีการมีงานอะไรก็เอาแรงมาช่วยนะครับนั่นแหละครับพอเสร็จจากการจากงานหลวงพ่อก็ตอบแทนด้วย วัตถุมงคลนะอันนี้พูดถึงในยุคก่อนๆนะในคนในยุคต้นๆนะ นะครับนะ นั่นแหละครับก็เลยนะก็สร้างไม่ทันนะคนก็ พอได้ มีหลวงพ่อไปก็ถือว่านะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะมีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมไว้ในครอบครองยิ่งกว่ามีเงินทอง อยู่ในบ้านนะอยู่ในครอบครัวว่ากันง่ายนะอันนี้ก็ เรียนไว้อย่างนี้นะครับเอาละครับก็จะไม่ได้นะครับก็คือผมก็เล่าไปนะครับนะ นะเพื่อที่จะเกริ่นให้ท่านได้ทราบที่มาที่ไปว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็มาชมนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นวัตถุมงคลส่วนหนึ่งที่ผมได้มาวางหน้ากล้องนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีดควานช้างขนาดใหญ่แล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับนะก็จะเป็นข้างล่างก็จะเป็นพวกท้าวเวส เขาเรียกว่าปู่ฤาษีนะ แล้วก็จะมีมีดพับนะครับมีดปากกามีดสลิกาขนาดจิ๋วนะครับเป็นมีดพับก้นย่ามของหลวงพ่อเดิมที่ผมชี้อยู่นะ แต่วันนี้จะนำเอาเป็นมีดนะครับเป็นเล่มนี้เป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะก็คือมีความยาวของใบอยู่ที่7 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่10 นิ้วกว่าๆนะครับนะไม่ถึง11 นิ้วประมาณนี้นะครับนะโอเคพูดถึงตรงนี้ก็จะหยิบมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ มาให้ท่านได้ชมเลยก็นี่นะครับนะก็จะเป็น นี่นะครับพูดถึงมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะที่สำคัญเป็นแหมเรียบนะครับนะเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมก็เรียกว่า เป็นมีดที่หาชมกันได้ยากนะครับนะ ดูไม้นะครับไม้เนี่ยก็ จะเป็นไม้ดูแล้วจะเป็นไม้พยุงนะครับนะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะชั้นดีเลยนะเป็นไม้พยุงนี่ครับ นะลายงดงามมากเลยนะครับนะส่วนแหมจะเป็นแหมเรียบนะครับเป็นแหมเรียบก็เป็นแหมเงินนะ เป็นแหมเงินแต่เป็นแหมเงินที่นะครับก็เปอร์เซ็นต์สูงนะเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนี่ก็นะ เอามาให้ท่านดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะ ก่อนจะไปดูในส่วนของภายในนะเราก็มาชมในส่วนของภายนอก <coughs> นะครับนะส่วนของภายนอกนี่ก็นะครับ ก็ให้ท่านได้ดูนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือความเป็นธรรมชาติ <coughs> นะของมีดเล่มนี้นะครับ นะที่สำคัญเป็นศิลปะนะครับก็คือของช่างฉิมนะการตอกลายอยู่ที่ใบก็จะเป็นลายน่องสิงนะ ส่วนงาก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับมีรอยลั่นนะพอสมควรนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะก็เนื่องจากว่า ถ้ามียุคกลางเนี่ยก็อายุบางถ้าเป็นเล่ม ก็90 กว่าปีถึง100 ปีนะครับนะประมาณนี้ นะครับนะโอเคพอดูตรงภายนอกนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในเดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะ การทำคลิปทำวิดีโอแต่ละครั้งนะครับแต่ละคลิปก็หลักๆต้องการที่จะมาให้ท่านได้ชมความเป็นจริงนะครับนะ มาศึกษาในเรื่องของผิวของเหล็กนะครับมาเจาะลึกในเรื่องของการชมการดูนะครับว่า มีดแต่เล่มนั้นนะครับมีความเก่ามีความเป็นธรรมชาติมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะก็อยู่ที่ ผมอยากให้ท่านเนี่ยก็คือลองใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้น ลองเข้ามาจิกนะครับลองเข้ามาวิเคราะห์นะพินิจพิจารณาก็คือด้วยกันนะถ้าผมเองจะบอกว่าแต่เล่มนั้น มันดีอย่างนี้มันสุดยอดอย่างนั้นนะครับก็มันดูเหมือนจะเข้าข้างตัวเองเกินไปนะ ก็คือให้สิทธิ์นะครับให้สิทธิ์ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วย สายตาของท่านก่อนนะครับเพียงแต่ว่าศึกษาแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับอยากจะติดต่อสอบถามกันก็ไปที่เบอร์086นะ3291496นะครับนะเบอร์086 3291496นะ หรือหากท่านไหนอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะก็เกี่ยวกับ เต็มเขาเรียกว่าภาพนะภาพที่ถ่ายเป็นภาพนิ่งนะครับนะ ที่ถ่ายเอาไว้จะเป็นมีดเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ผมถ่ายไว้ทุกเล่มนะครับนะก่อนที่จะมาลงเขาเรียกว่า YouTube เนี่ยนะครับก่อนจะมาขึ้นหน้า YouTube นะหน้ากล้องนะ นั่นแหละครับแต่เพียงแต่ท่านนะครับถ้าอยากชมภาพนะครับภาพนิ่งนะที่ผมถ่ายเต็มฝักเต็มใบเต็มด้ามเอาไว้ก็แอดไลน์เข้ามานะ อย่างที่ได้เรียนเอาไว้เบื้องต้นนะครับเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 Big 199นะครับนะก็เป็นภาษาอังกฤษครับเป็นภาษาอังกฤษ Big B ตัวใหญ่นะครับนะ B ตัวใหญ่ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยที่เหลือจากนั้นก็จะเป็นตัวเล็กนะ BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นศิลปะนะครับการตอกลายของช่างฉิมนะครับเป็นลายน่องสิงที่ ต้องเรียกว่าเป็นลายที่เป็นพิมพ์นิยมนะครับกับ เขาเรียกว่า ศิษยานุศิษย์นะครับนะเขาเรียกว่าเป็น ที่ต้องการของตลาดค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับเป็นน่องสิงที่มีการ ตอกแบบคมชัดลึกนะครับนะ ที่สำคัญนั้นท่านลองดูนะครับว่านะครับนะมีดเล่มนี้นะครับก็จะเป็นมีด3ร่องเลือดด้วยกันนะ ร่องเลือดที่1ก็อยู่นี่แหละนะครับติดที่น่องสิงนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไป2นะครับเราก็จะเป็น3นี่ร่องเลือดนะก็เป็นมีดที่ เขาเรียกว่ายุคกลางก็จะ หาดูได้ยากหาชมได้ยากถ้าเป็นมีดแบบนี้นะครับนะอันนี้ก็เอามาให้ท่านได้ชมนะครับเพื่อที่จะเผื่อท่านต้องการจะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะได้ไม่ต้องไปผิดหวังไม่ต้องไปโดนเขาเอาเปรียบเอารัดมากันง่ายนะ นี้พอดูนะครับนะถอดเมื่อดูภายนอกนะไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ ภายในก็นะครับนะเมื่อกี้เราดูในส่วนภายนอกว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ ผมพยายามจะไหนๆดูกันแล้วก็ดูให้มันหมดทุกแง่ทุกมุมนะครับให้หมดข้อสงสัยไปเลยนะ ไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังกันนะครับนอกจากนะเขาเรียกว่าความ จริงนะครับนะเราอยากจะให้ทุกท่านนั้นคือได้ดูจะๆให้ได้ศึกษาให้ได้ เห็นนะครับจริงๆเลยว่าความเป็นธรรมชาติความเก่าของมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยนั้น นะครับมีความเก่ามากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนะเอาความเป็นจริงว่ากันนะเอาความจริงว่ากันผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะมีแต่เล่มนะก็อยากจะให้ทุกท่านเป็นผู้ตัดสิน นะเป็นผู้ดูนะครับนะเพียงแต่ว่าดูแล้วนะถ้าท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนั่นแหละครับก็ ท่านก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะครับก็คือ เป็นเบอร์โทรของผมนะก็คือขออนุญาตจะวางฝักเอาไว้นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ใบมีดนะครับมาดูในส่วนของใบมีดนะจะไล่ตั้งแต่จากปลายของมีดนะครับนะ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับว่าการศึกษามีดที่ดีนั้นให้ท่านศึกษาที่เริ่มต้นที่ความเก่านะ แล้วก็ไปธรรมชาตินะครับนะดูว่าเก่าแล้วว่ามันเก่าธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแล้วก็เก่าถึง จริงหรือเปล่านะครับดูความเป็นจริงว่า เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ท่านไม่ต้องไปเชื่อคนที่คนพูดนะครับคนพูดนั้นจะพูดให้ดีแค่ไหนก็พูดได้หมดนั่นแหละนะ แม้กระทั่งคำพูดของผมอย่าไปเชื่อนะครับไม่จำเป็นต้องไปเชื่อนะครับผมเพียงแต่ว่าเป็น ผู้ที่จะนำมาสื่อนะนำมาสื่อให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับนะ จริงๆนะก็คือถ้าผมพูดเองชงเองนะครับนะกินเองมันก็นะ มันไม่มีใครได้กินมันก็จะนะครับนะ อร่อยเองอยู่คนเดียวประมาณนี้นะครับนะอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้อร่อยด้วยว่ากันง่ายนะครับนะ การปรึกษานั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะเมื่อท่านไปปรึกษา เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าไปปรึกษาคนผิดคนนะครับนะท่านก็ต้องระวังนะก็หมายความว่าไปปรึกษาคนไม่ได้รู้ลึกคนไม่ได้รู้กว้างคนไม่ได้รู้จริงนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือเสียความรู้สึกนะครับนะที่สำคัญเสียโอกาสนะเสียโอกาสก่อนนะครับนะแทนที่จะได้ของดีก็กลับได้ของไม่ดีไปประมาณนี้ นะครับนะประมาณนี้เลยนะ ก็เรียนท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะถามเข้ามาได้เลยนะครับนะถ้าเป็นมีดผมนะครับแต่ถ้าเป็นมีดท่านอื่นนี่ก็ นะถามมาได้นะครับแต่ก็จะไม่ตอบขออนุญาตเอาไว้นะครับนะก็คือ ผมบอกแล้วว่าทุกๆคำถามมีคำตอบทุกท่านนั่นแหละแต่ต้องเป็นมีดผมนะครับเป็นมีดที่ผมทำ YouTube นี่แหละนะ ทุกคำถามมีคำตอบหมดนะครับยกเว้นอยู่คำถามเดียวนะครับก็คือคำตอบเดียวก็จะไม่ตอบให้ ทุกท่านเลยนะครับนะก็คือไม่ใช่ไม่อยากตอบจริงๆอยากตอบแต่ตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ เมื่อตอบแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็ขออนุญาตจริงๆนะที่สำคัญนั้นมันเป็นคำถามคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้นก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อันนี้ก็นะครับเรียนท่านไว้ว่ามันเป็นคำถามที่ไปทำลายคนจริงๆนะในฐานะผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมา ก็พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับไม่ได้เก่งอะไรนะครับนะไม่ได้เก่งอะไรแต่ก็อยากจะ อะไรที่เรียนกันได้อะไรที่บอกกันได้นะครับนะก็บอกกันไปนะก็บอกกันไปนะครับนะ ก็ไม่อยากที่จะเขาเรียกว่าแต่สิ่งที่ผมจะตอบได้ดีที่สุดได้มากที่สุดก็ คนที่โทรเข้ามานั่นแหละนะครับนะคนที่โทรเข้ามาเพราะผมต้องการที่จะพูดคุยและสนทนานะ นะครับนะถามเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อเดิมที่ผมมีอยู่นะครับแต่อย่าไปก๊อปมีดชาวบ้านเข้ามานะครับนะอันนั้น มันกลายไปละเมิดนะครับสิทธิของผู้อื่นนะ ผมก็จะไม่ทำนะครับนะที่สำคัญเป็นการเสียมารยาทนะครับของเซียน ทุกท่านเขาจะไม่ทำกันนะครับนะไม่มีเซียนคนไหนที่จะไปทำแบบนั้นนะครับนะถ้าใครไปทำแบบนั้นถือว่า ไม่ใช่อาชีพของเซียนนะครับนะเป็นเซียนมากกว่านี่ประมาณนี้นะ เราก็อย่าไป ก๊อปนะครับของหน้าเพจของชาวบ้านเข้ามานะ บางคนก๊อปไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆนี่นะครับการถามเป็นเรื่องที่ดีอย่างผมที่เรียนไปนะ แต่ถ้าไปถามผิดคนก็หมายความว่าถ้าคนถามคนไม่รู้จริงคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างนะ ท่านจะเสียโอกาสนะครับนะก็หมายความว่าแทนที่จะได้ของดีไปกลับไม่ได้ของดีกลับบ้านไปประมาณนี้เป็นอันว่านะครับถ้าเรา ผมเชื่อว่าทุกท่านมีจริตด้วยกันทุกคนนะ เวลาเราอยากจะได้อะไรอยากจะดูอะไรนะครับถ้าเราดูแล้วเราวิเคราะห์แล้วว่าใช่นะครับนะ นั่นแหละครับคือ เขาเรียกว่าสิ่งนั้นคือคู่ควรกับท่านแล้วนะครับ บางคนก็ไปคู่ควรกับมีดหลักร้อยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะบางคนก็ไปคู่ควรกับมีดหลักแสนหลักล้านอะไรต่างๆพวกนี้นะ มันก็แล้วแต่นะครับมันสิ่งเหล่านั้นคือเราเป็นคนเลือกนะครับเอง ทางนั้นเลยนะ ก็เราจะเห็นได้ว่านะครับบางคนเนี่ยนะครับนะคนที่เขาทำธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเราก็จะสังเกตได้ว่าทำไมเขาเวลาเขาซื้อเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไปใช้งานเอายกตัวอย่างรถกันแล้วกันนะ นะครับนะ บางตระกูลนะครับบางคนนี่ก็เขาเรียกว่า ถ้าจะใช้รถถ้าจะใช้เครื่องมือนี่เขาก็ต้องใช้ของดีนะ เมื่อใช้ของดีก็เราก็คงจะไม่ต้องไปพูดถึงราคานะครับนะ ก็คือราคามันค่อนข้างที่จะแพงนะ ยกตัวอย่างนะครับอย่างมีดเทพสัตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ มันก็นะฮะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วผมเคยเปรียบเทียบให้ท่านได้ฟังยกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังนะครับว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นเปรียบเสมือนถ้าเป็นยี่ห้อรถทั่ว หมายถึงว่ารถยี่ห้อที่ตามท้องตลาดที่เขาขายกันนะครับนะมันมีหลากหลายยี่ห้อมันมีหลากหลายแบรนด์นะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะเป็นแบรนด์ยุโรปนะ และประเภทรถนี่มีตั้งแต่ รถนะครับก็คือสปอร์ตนะครับนะถึงซุปเปอร์คาร์นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะนั้นมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าเทียบกับสิ่งเหล่านั้นนะครับก็จะเปรียบเสมือนแบรนด์ก็คือซุปเปอร์คาร์นะ เพราะนั้นก็คือถ้า ท่านไหนนะครับมีไว้ในครอบครองก็ถือว่าไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะ วันนี้นะครับก็เลยเอามานะครับ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่เฉพาะใบมีความยาวอยู่ที่7 นิ้วนะครับนะอยู่ที่7 นิ้วถ้ารวมด้ามฝักอยู่ที่10 นิ้วกว่าๆนิดๆประมาณนี้นะครับนะทีนี้มาดูในส่วนของใบนะครับนะก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยคราบไคลนะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะก็คงจะผมจะไม่บอกนะครับว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ แต่บอกอย่างเดียวว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่แหละ นะครับนะมีดยุคกลางก็ ไปถามนะครับไปดูจากประวัติได้นะครับว่ามีอายุกี่ปีถ้าเป็นมีดยุคกลางนะ80 ถึง 90 กว่าปีนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะก็นี่นะครับ เต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติเต็มไปด้วยความจริงนะครับนะส่วนท่านจะมองตรงไหน จะออกมาอย่างไรนั้นก็อยู่ที่มุมมองของท่านนะ อยู่ที่มุมมองของท่านจริงๆเลยนะครับก็ เรียนไว้อย่างนั้นเลยนะครับนะเพราะว่าคนเรานั้นการมองนะครับอย่าไปคาดหวังว่าจะให้คนมองเห็นเหมือนกันนะครับนะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้นะ มันผิดธรรมชาตินะครับนะ มันผิดธรรมชาตินะอย่างที่คำกล่าวเขากล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะ อีกคนหนึ่งมองตรงไหนนะครับเท่าไหร่ก็จะเต็มไปด้วยโคลนตม แต่ส่วนอีกคนเขามีสายตาแหลมคมเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวพลาวนภาประมาณนี้ นะครับนะก็อันนี้เป็นเรื่องของการมองนะที่สำคัญคนที่ใช่ก็มักจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะ ส่วนที่ไม่ใช่ก็จะมองเห็นเป็นโคลนตมทั้งหมดนะครับหรือไม่ก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่านะครับจะไม่เห็นว่าเป็น อย่างมีดหลวงพ่อเดิมบางคนก็มองไม่เห็นประโยชน์นะครับนะมองไม่เห็นคุณค่านะเขาจึงบอกไว้ว่าสิ่งที่มีค่าถ้าเกิดว่าไปอยู่กับคนที่ไม่รู้คุณค่าก็จะไร้ค่านะครับนะ ก็หมายความว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ แต่ถ้าสิ่งมีค่านะครับไปอยู่กับคนที่รู้คุณค่ามัน ไม่สามารถประเมินค่าได้เลยแน่ประมาณนี้นะ ต้องอย่างนี้เลยนะครับนะ นี่มาให้ท่านได้ดูนะครับนะให้ท่านได้เห็นนะคราบไคลสิ่งที่ปรากฏออกมาจากธรรมชาตินะครับนะธรรมชาติจะไม่เคยโกหกใครคนเท่านั้นจะไปโกหกกันเอง นะ อันนี้ก็ อยู่ที่ท่านดูอยู่ที่ท่านมองนะครับนะถ้าผมไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ก็กลายเป็นไปพูดเองเออเองไปชงเองกินเองนะ บอกว่าดีแต่ถ้าของมันไม่ใช่นะครับนะก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับอันนี้ท่านต้องเป็นผู้ตัดสินนะครับไม่ใช่ผมหรอกนะ ทีนี้มาดูนะครับดูใบเสร็จปั๊บก็มาดูในส่วนของ แหมนะครับนะ กันนะครับมาดูในส่วนของกันนะ นี่นะครับกันมีดก็จะเป็นเงินนะครับนะเป็นถ้วยเรียกถ้วยตรงนี้จะเป็นจุดที่ รองรับมวลสารทั้งหมดนะครับนะบรรจุมวลสารลงไปทั้งหมดก็จะเป็นเนี่ยนะครับถ้วยนี้นะ บรรจุมวลสารเสร็จปั๊บก็จะไปนะครับปิดด้วยคั่งนะนี่นะครับปิดด้วยคั่งนะ ที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นรอยนะครับตะกรุดโผล่มานิดนึงนะนี่นะครับนะเป็นตะกรุดโผล่มาแล้วก็ให้ท่านได้ดูนี่นะครับฝั่งนี้ก็ นะ นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เราก็มานะครับให้ชมกันนะครับนะเมื่อ เสร็จแล้วเขาก็จะปิดด้วยนะครับคั่งแล้วก็จะทับด้วยนะครับโลหะนะครับอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงนะครับนะ นี่นะครับเป็นแหวนรัดนะครับนะแหวนรัดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นนาคนะครับนะเป็นนาคแล้วก็ส่วนด้ามนะครับก็ เต็มไปด้วยนะครับเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาตินะให้เราได้ชมให้เราได้ดูนะครับนี่นะ เรียกว่า เต็มไปด้วยนะครับความงดงามเต็มไปด้วยเสน่ห์นะ เป็นงาธรรมชาตินะครับเป็นงาดิบๆไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะมาให้ท่านได้ชมนะครับ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามานะครับไม่อยากให้นานไม่อยากให้เกินนะครับนะผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ26กับ39วินาทีนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง YouTube หรือท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับหากท่านชมแล้วนะครับนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ อย่าลืมโทรมาที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็เป็น ID Line ของผมท่านก็พิมพ์คำว่า B IGONE ตามด้วยหมายเลข 99 นะ Big One 99 นะครับก็ ท่านก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะก็ อยากจะสอบถามนะครับนะตรงไหนอย่างไรก็สอบถามได้เลยนะครับสอบถามได้เลยก็คือผมด้วยความยินดีนะเบอร์ผมก็จะไม่เคยปิดนะครับนะก็จะเปิดอยู่ตลอดนะเปิดอยู่ตลอดรายการขออย่างเดียวท่านมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะ ก็ให้โทรมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น ผม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ